นอกเหนือจากเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดภาคเรียนแล้วนะคะในช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องการเตรียมความพร้อมในการให้บริการของระบบขนส่งทางบกกันบ้างซึ่งทางด้านของผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการเดินรถเอกชนค่ะมีการแจ้งไปที่กรมการขนส่งทางบกนะคะว่าเขาขออนุญาตหน่อยได้ไหมที่เขาจะสามารถให้บริการได้เนี่ยแทนที่จะให้บริการแบบที่นั่งเว้นที่นั่งเขาขอให้บริการแบบทุกที่นั่งเลยแต่จะมีอุปกรณ์ซึ่งเป็นฉากกั้นเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไปคำนวณดูแล้วสามารถให้บริการแบบที่นั่งเว้นที่นั่งได้แต่ว่ายังไงก็ตามไม่คุ้มทุนค่ะคุณผู้ชมคะคาดการณ์กันว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้น่าจะมีรถสามารถให้บริการได้สักประมาณร้อยละสามสิบเที่ยวตามปกติค่ะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณจิรุตวิสารจิตให้ข้อมูลไว้นะคะว่าจากการพูดคุยกันกับผู้ประกอบการรถร่วมโดยสารเอกชนคือผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะกลับมาเดินรถซึ่งกรมการขนส่งทางบกก็เลยแจ้งเรื่องการอนุญาตให้เดินรถให้บริการหลังจากนี้ว่าจะยังคงมีลักษณะค่อยๆผ่อนคลายนะคะเพราะว่ายังมีพรกฉุกเฉินประกาศฉบับที่ห้าข้อที่ห้าที่ให้ประชาชนชะลอหรืองดการเดินทางข้ามจังหวัดเพราะฉะนั้นก็จะอนุญาตให้เดินรถได้เป็นกรณีไปค่ะประเด็นที่ผู้ประกอบการเขาเสนอว่าอยากจะให้ปรับลดความเข้มงวดของมาตรการ Social Distancing บนรถโดยสารโดยให้ผู้เดินทางสามารถนั่งได้ทุกเบาะแล้วผู้ประกอบการเนี่ยจะมีการติดตั้งอุปกรณ์เป็นลักษณะของฉากกั้นระหว่างที่นั่งเพื่อให้รถโดยสารแต่ละคันรองรับผู้เดินทางได้มากขึ้นสืบเนื่องจากถ้าเกิดวิ่งกันตามมาตรการเว้นที่นั่งจะไม่คุ้มทุนกับการเดินรถเลยค่ะกรมการขนส่งทางบกก็มีการนำเสนอเรื่องนี้ให้กระทรวงคมนาคมและศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคชุดเล็กพิจารณาต่อไปแน่นอนสำหรับการเดินรถของการรถไฟนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ให้ข้อมูลมานะคะว่าถึงแม้รัฐบาลจะมีการผ่อนคลายมาตรการระยะสามแต่การรถไฟจะต้องมีการติดตามรายละเอียดของมาตรการต่อไปโดยเฉพาะมาตรการควบคุมพื้นที่ของแต่ละจังหวัดรวมทั้งการคงพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดโดยเฉพาะในช่วงเวลาเคอร์ฟิวเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเมื่อผู้โดยสารเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วไม่สามารถเดินทางต่อหรือออกจากสถานีได้ส่วนการเดินรถโดยสารของบขส.ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาให้บริการเดินรถอยู่ประมาณร้อยละสิบห้าของจำนวนเที่ยวรถปกติวันหนึ่งก็มีมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย เที่ยวค่ะมีผู้โดยสารใช้บริการแล้วกว่าวันละ แปดพัน คนจากการประเมินเนี่ยคาดการณ์กันว่าพอมีการผ่อนคลายมาตรการระยะที่สาม บขส.น่าจะกลับมาเดินรถได้เพิ่มขึ้นเป็นวันละประมาณร้อยละสามสิบของเที่ยวรถปกติค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นที่ง่ายและสะดวก เพียงแค่ท่านกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ